เอาเอาเอา สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับวิวอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้วิวสิพามาเลาะใส่เบ็ดแถวอ่า แถวบ้านเจ้าของนะคะ พี่น้อง โอ้ยยุงหลายแฮง ขอบคุณค่ะพี่น้องอ้ายกำลังใส่เหยื่ออยู่เนาะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่เหยื่อกันก่อนนะคะเนาะพี่น้อง ข้าวแถวนี้ก็ล่มเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เหลืองเบิดแล้วค่ะ ท่าแต่เกี่ยว
ข่าวด้วยรถ
<laughs> ถ้าหมานคลิปนี้ก็ได้ลงเด้อค่ะพี่น้อง
แต่เงียบก็แสดงว่า
<laughs> ถ้าเงียบก็แสดงว่า
บ่ได้
<laughs> บ่หมานนะคะ
โอ้หอยหลายแรง
แถวนี้ชาวบ้านเพิ่นทยอยเกียน อ่า เกียน <laughs> ว่าซั้น เกียนเพิ่นว่า ชาวบ้านเพิ่นทยอยเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเกี่ยวข้าวเบิดนี่ก็คือสิบ่ได้มาใส่เบ็ดแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่า ข้าวเริ่มเหลืองเบิดแล้วนะคะเนาะ นานี่ตั้ง ข้าวตั้งดีแรงค่ะพี่น้อง แต่บัดนาข้างนี้ข้างกันข้าวล้มเบิดค่ะ
ใส่อย่างจ่อเลยนะ
พื้นที่มีน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด
บักหอยบักหอยเลย
มาเดี๋ยววิวถือให้
หม้องใส่ก็หายากยากค่ะพี่น้อง
เหยื่อใส่เบ็ดหน่อยคือเก่าค่ะพี่น้อง สรุปจะให้วิวถือหรือเจ้าของสิถือเอง
ชอบบ่
ยังพ่อบ่หมายถึงเบ็ดบ่พ่อบ่ <laughs> หาที่หมอเจาะแล้วก็เสียบเลยค่ะพี่น้อง
เพิ่นใส่มาหาเราบ่บิว
หึ
เพิ่นใส่มาหาเราบ่เทิงๆ
มาค่ะลืมย่ามกันเนาะพี่น้อง
ถือยางบิน โอ้ โอ้บินแฮง
ช้อนช้อนเอ้าช้อนแนวใดคือบ่ถือตัวปะค่ะ คือไหลไปเรื่อย
ใส่ละอันเบ็ด
<laughs> คนตกน้ำแล้วค่ะพี่น้อง
บ่ปลาเป็นแข็งๆ
โอ้ยหัวจะตัวยามบ่ได้ปลาไหล
อันนี้ตัวนั้นหัวสัก
<laughs> มา มายกขึ้นมาก่อน
มันตายแล้วบ่นี่
<laughs>
โอ้ยตัวงามเลยเด่น มันเป็นแข็งๆมันตายแล้วบ่ โอ้ ใส่ตายแล้วคือ
อ๋อ ใส่สวยๆค่ะพี่น้อง
อืมมันยังหรอกเด้อ ได้ไงเดี๋ยววะ
อยากหัวแต่ยามบ่ได้ปลาดุกนำ
นี่หายาก
<laughs> ใส่ยามค่ะพี่น้อง
โอ้หลอดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เออคันๆ
ยุงหลายแรง
อืม หิวข้าวไปเซเว่นเนาะ
ของไม่ใช่
ยังบ่
ย่างเบิ่งก่อน
อืม มันหลายเป็นว่าด้วยขึ้น
อุ้ยพี่น้อง มันหลากเบ็ดไปเลยค่ะ
ยังบ่เลย กินอยู่กินอยู่
พุ่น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  ให้ละอันตัก
บ่ตัดดอก
ปลาคอบ่
โอ้โห อืมตัวงามเด้อนี่
ป้าดว่ะ เนี่ยไปเห็นแต่หัว อืม โหดีๆเลยเถอะ <laughs> อย่าให้พลาดดิ
ไอ้
โอ
โอ้
้ ใส่สวยๆเลยค่ะพี่น้อง
อืมกินอย่างดึก
อืม ใส่งามให้ค่ะพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
เกือบแม่นบ่มือ
รุดมือนี่ นั่งไห้
ห้องนี่เด้อครับ
<laughs> ป้าใส่งามเนาะ เสียบเนื้อไว้ให้เกาค่ะพี่น้อง
อย่าใส่เกลือบูดบ่นั่น
ไม่ค่ะ
อืม ดีดี
เกือบบูดมันคูใหญ่มันใส่ตั้งสี่สิบกว่า เราเท่าอยู่แค่สามสิบแปด แบกเกือบบูดย่างจนขาลาค่ะพี่น้อง เหย้าย่อนเกือบบูดค่ะ เออเออโอ้
ปะคอปะคอ
เออเออเออ โอ้ โอ้ อืม กำลังสิเว้าทั้งเขาปากทั้งเขาหูดังเหมือนนั่นพี่น้อง ปลาคอค่ะพี่น้อง อยู่กำลังสิเว้าแม่งกับเขาหูดังเขาปาก
เอาบ่
อ้าว
ฮะ
อ้าว
โอ้ยบ่
อ้าว เก็บใส่ยามค่ะพี่น้อง รุ่นนี้ถือซ้ำใดก็เอาเบิดละค่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแบบถนอมอาหารก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดแบบ
ไว้หมักไว้ทอดก็ว่ากันไปนะคะ อืม
ประคอประคอ
อิหยัง
ประคอบ่ถือ เห็นบ่น่ะ
ป๊าด
นี่สิได้บ่เห็นดีดง
อันตักดิ
ตายบ่อยู่เราต้องจับเอา
เอ้าคือวางสั่น
โอ้
เฮ้ยมันน่า พี่ท่อมจ้ำ
โอ้
เบ็ดอยู่ใส่
เดี๋ยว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 
ใจเย็นค่ะพี่น้องใจเย็น อยากกินบินโดนรูดอะ
กินบินอยู่ โอ้กินลึกกินลึก โอ้ยเขาแห้งลมบัดนี้
เฉียว โอ้
โอ
โอ้้ อย่าเด้ออย่าเด้อ
เยอะ คือของอะไรเถอะวะ
พี่ท่อมเอาอันตากไว้ใส่
อยู่ใน อันนี้เอ๊ะเอ๊ะ อันตาสิไปตากันเนี่ยเดี๋ยวอันใดอันตาหน่อยๆนึง
โมโหแล้วเว้ยห้องดากไว้ก่อนแล้ว
หือ
ยุ่งกันนะ อหย่างก็จังของคักของแม่พี่น้อง
อืม
ยังบิน จับเนียนๆดื้อ โอ้พี่น้องคะ
โอ้ย อยากดู
ใส่ย่างงามด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปลาคอใส่ไงสองตัวแล้วค่ะ โอ้โห
หลังสุดท้ายพอดีเลย
บ่ได้กินลึกเลยเมื่อกี้
อืม
บินอยู่ขอบปากค่ะพี่น้อง ใส่แมสก่อน ก็สิปลดได้พี่น้องเอ้ย
มันแม่นเขา บ่อยาก
เขาเพิ่นก็ล้มอยู่แล้วนะคะแล้วเด็กก็ไปเกาะอีก
บ่อยาก บ่อยากหาเขาเพิ่น เขามันถอกเยอะ อย่างระวัง เฮ้ยเหนื่อย อืม
โอ้
ว้า สิไกลพอด จะตั้มหน้าผากคุณ
<laughs> อย่างพี่น้องเนี่ยมาเห็นเนาะก็เลยเอาไปไกลๆ
ใส่ไก่โพด
<laughs>
อืมใส่ยางสูงเลย ไป ติดคอด้วย
อีหยังเอ้ามีเบ็ดนำอยู่บ่นี่
เห็นนี่เนาะใส่คูกัน
เอาไปสิไปหูเนาะ
ใต้บ่พอดี
เรียบร้อย
เรียบร้อย เอ๊ะอีหยังวะที่ ใต้ยัง ยังปลาดุกบ่
เดี๋ยวปลาดุก ยังยัง
แข็งเร็วนี่
เอาบ่ ใส่งามอยู่ค่ะพี่น้อง
แต่ว่า
แต่ว่าไก่ไก่สมอดีแล้วค่ะ
เรียบร้อย
ดีๆเลย
เห็นมันหลุดหลุด ไปว่าไรละ
อยู่กับหัวเธอใส่ผูกัน ใส่งามแฮงเนาะ
อืม
แต่ว่ามาบ่ทัน มา ปลาดุกมาเรื่อยๆ
นี่เลย มันจะได้สองตัว
เรื่อยๆ <laughs> เอาเราก็ต้องเรียกป้าเนาะ นี่เด้อมากินเนื้ออยู่นี่เด้อจังซี้
อืม
มากินอาหารอยู่นี่เด้อ เอิ้นมันมา
ไปงามกว่านะ
โอเคเนี่ย
ไปจ้อง
เบ็ดจุ่มค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันค่ะ ให้หลับเบ็ดจุ่มโอ้นี่ดิ
ใส่ อยู่บ่
นี่ดิเบ็ด
โอ้บ่อยู่
เออเออ
อื ม อื
อืมขอตา
ม
ใส่เงี้ยไหมอ่ะพี่น้องมันหามันมาอีกค่ะ <laughs>
โอ้
อู้
สูบยางไข่ด้วย
ยังเกาะ
สูบยางไก่เบ็ด
อืม
เสียบเงี้ยไปปะ ใส่เบ็ด
ไข่ อืม เบ็ดจมค่ะพี่น้อง
เอียนเถอะ นี่ยังบ่ ที่ดึงเขามาตั้ง
นี่มาเห็นนะ อยู่บ่
น่าจะว่าอยู่
มันคือปลาหรือเอียน
น่าสิเป็นเอียน ดึงเข้ามาในอันฟังพี่
เอ้า ถือปลาคอ
พอหน่อย
อืม ซื้อปลากองดองค่ะพี่น้อง ใส่ยามค่ะ
เอาไป คั่วทอด
เอาไปหมัก เอาไปทอดเนาะพี่น้อง
ตายอยู่นั่นล่ะ ไปขิง
อืม ได้กระตุกบอกเรื่องใด
ถือไปขิง
โอ้
เอาเบิ่งติล่ะ น่ะ
อ่า
เอาบ่
เอา
ไปป่นบ่
ตัวใหญ่อยู่ดิ อุ้ยเอาไปหมักทอดดิแซ่บดิ
เออ
อืมระวังระวัง
ป่นก็เสียบตัวไปขิง
ปนมาทนแกะดอกกางมันสิติดกัน เนื้อเพราะ มาถอดมันยังพอแจกง่ายอยู่ ไปค่ะพี่น้อง
ใส่เบ็ดดีกันได้เลย
ยำกันต่อค่ะ
ใส่อย่างนั้นเบ็ดสองหลังเอง
โอเค
โอ้ยเนี่ยเว้ย ไป
หืม ปลาหยัง
แต่พี่เนาะ เจ๊ดอ
อ้าว อยู่บ่
โอ้เจ๊ละ ดูเลยคือ
เอา ก็จะมาหันอยู่อยู่ อ้อนตามมาละเธอ
ตายจะได้บ่เห็นฮอดอีหยังนี่
เอาบ่
โอ้ปลาดุกปลาดุก
โอ้
สิดูโดนนี่
อ้อนตาพี่น้อง
อุ้ยคือตัวจ่อยแต่ว่า มันกินอาหารบ่
บ่ได้กินเหยื่อดิ <laughs> ปานนั้นรุดเพิ่นว่ะ อืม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 
อุ้ย
ค่าอีหยังคือเป็นเหนียวคือเป็น
เนี่ยเนี่ย ตัวจ่อยยังครับปลาดุกตัวนี้
<laughs>
คือจัง จุดน้ำใส่คอนอนนั้นเป็นยังไงอยู่
อืม
โมเมน
อ่ะ
มันบอกในอันนี้เหรอ
ปลดปลดปลดระวัง
โอ้ยปลาดุกเอ็นโมเมนปลาดุกอุ้ย
เอ็นนี่คือขาวๆอ่ะ
อืม อืม
ถ้าอุ้ยสิเป็นสีน้ำตาล
ดูเสียวเหลืองๆไล่ไล่กันนี่
เหลือง อือฮึ เป็นความรู้ค่ะพี่น้อง อยู่บ่ค่อยหูเรื่องปลาปานใด <laughs> กินบินอยู่ดิ ใส่ยามค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ยามต่อนะคะเฮา
หมุนยัง
จักแล้ว
ปลาอะไรปลาขิงวะ
<laughs>
เฮ็ดโคโรเอาบ่
เอาน้องสิเงี้ยเกียแล้วก็เอาเมื่อ <laughs> หนูว่าจะปลาอีหยังปลาเข็งนี่จ้าพี่น้องผลงานของมื้อนี้นะคะเนาะมื้อนี้มาหาปลาป่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะปลาคอใหญ่เฮียค่ะตัวนี้
ฝากกดติดตามช่องวิวพาเลาะนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
มาอยู่ค่ะมื้อนี้